สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ฮอกไกโดฟาร์ม ที่นี่คือฮอกไกโดฟาร์มอยู่ที่เขาใหญ่ เป็นฟาร์มดอกไม้สวยๆ เยี่ยมเลยที่นี่ มี หลายๆสีให้มาเลือกดู แล้วก็ถ่ายรูปไปได้นะ นี่สวยๆเลย
พาไปชมฝั่งนู้นหน่อย
มานี่คือสีชมพูมาดูสีแดง สีแดงแป๊ดเลย นี่ก็จะมีเป็นคาเฟ่ สีนี้มีคาเฟ่ และนี่คือ ฟาร์มที่มีดอกไม้สีแดงแป๊ดเลย นี่ เป็นดอกสวยๆเลย นี่ดอกเหมือน หญ้าหางกระรอก
หงอนไก่
หงอนไก่ เหมือนงอนไก่อ่ะนี่ เหมือนงอนไก่เลย
สวยไหม
สวย นี่ให้ดูใกล้ๆให้ดูชัดๆมัน นี่ สวยๆเลย
พาดูตรงนี้หน่อย ทางนี้ข้างหลังเราเนี่ย
ตรงหลังก็จะเป็น หลากหลายสี
ไปจับเลยนั่งลงแล้วจับมา
นี่
นี่ดอกสวยๆตรงนี้ตรงนี้
มีหลากหลายสีเลย
ดมดิ ดมดิ
ดม
หอมไหม หอมไหม
ไม่ได้กินเลย
สวยมาก
สวยมากเลยตรงนี้
ชอบไหม
ชอบ
ถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจ
มาไม่ผิดหวังแน่นอน
มาไม่ผิดหวังแน่นอน มีคาเฟ่ให้เลือกด้วย ให้เลือกกินกาแฟพวกนี้ จะมีโซนด้านหน้าเป็นโซนขายของ มี